ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ <laughs> ตอนนี้เบ็ดก็พร้อมที่จะลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงเบ็ดกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้น้องมันลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพบกับทีมงานหากินหลอกลวงได้กัน ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศ รอบๆหมายนะครับ หลังจากที่ลงเบ็ดไปเมื่อกี้ โอ้ย ปลากินปลากินปลากิน
Yeah!
ตะเพียนไซส์อีกแล้ว เต็มปาก ก็เดี๋ยวรีวิวหมายใหม่นะครับ หลังจากที่ปลากินเมื่อกี้นะครับ เสียจังหวะนิดหน่อย ก็คลองเส้นนี้เป็นคลองบางลาโทนะครับ ที่ไหลมาจาก น่าจะเป็นหางของบ่อตะกั่วนะครับ อยู่แถวๆ ประตูน้ำ แถวแถวประตูน้ำท่าข้ามนะครับ โคกพระเจดีย์ อำเภอน่าจะเป็นอำเภอเขตอำเภอนครชัยศรีนะครับ ก็หมายสวยนะครับ น้ำใส ติดถนนนะครับ มีที่จอดรถ ใต้ร่มไม้เย็นสบายครับ ถ้าวิ่งมาจาก เพชรเกษมก็วิ่งเข้ามาตรงเส้นของวัดสว่างอารมณ์นะครับ ก็วิ่งตรงเข้ามาจนสุดเลยนะครับ ก็จะพบประตูน้ำเลยนะครับ เงียบลมเย็นนะครับ เอาเปิดหน้าล็อก <laughs> อยู่ไหมครับ อยู่ไหม <laughs> ว้าว <laughs> หากินหลอกลวง อยู่วะ ฮะ อยู่แต้มแรกครับแต้มแรก <laughs> แต้มแรก โอ้แต้มแรกครับผม ส่งงานหน่อยครับส่งงานหน่อย <laughs> หากินหลอกลวงอีกแล้ว อยู่ เอาอีกแล้วโอมแต้มสอง <laughs> เทียนหางแดง เอา อีกแล้วครับโอมอีกแล้วครับ แต้มสองเพิ่งจะขึ้น แต้มสองเพิ่งจะขึ้น ไปไหม ต่อ วิ ใหญ่ป่ะใหญ่ป่ะ เอาแล้วครับ3แต้มติด หากินหลอกลวง วัดใจครับวัดใจ แน่ อีกแล้วครับทริปหนีงานมาตกปลา <laughs> สายหากินหลอกลวง
No, sir!
ครับเหยื่อที่ใช้ก็มี2สูตรนะครับ ก็จะมีสูตรแรกเป็นสูตรหอมนะครับ จะมีขนมปังไผ่เขียว แล้วก็ลำ แล้วก็เหมยเขียวนะครับ มีส่วนผสมของมะพร้าวนิดหน่อย ส่วนอีกสูตรหนึ่ง จะเป็น นะครับลำสดนะครับถุงหนึ่ง แล้วก็ ช็อกหมักนะครับ แล้วก็จะมี อะไรเนี่ย มะขวิดดำ นะครับแล้วก็มะพร้าวนะครับ มะพร้าวนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับแค่กระจายกลิ่น สูตรเตี๋ยว เดี๋ยวคอยดูผลงาน ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ คันม่วงที่เคยซ่อมไป กับลอกนะครับ ที่ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราจะมาเทสความแข็งแกร่งของมัน <laughs> โดย น้องโอมหากินหลอกลวง
Freeze! No, sir!
โอ้กินแรงครับตอนนี้กินแรง เอาครับ โอมหากินหลอกลวง ครับทริปหนีงานมาตกปลานะครับโอ้โหไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เอา นวลจันทร์ครับ เอายี่สกครับ ยี่สกครับผม ดูผิดเมื่อกี้ นี้จะมา test ไอ้ม่วงครับ test ไอ้ม่วง หลังจากที่ซ่อมไป <laughs> โอ้ มาแล้วครับ ไอ้ม่วงครับไอ้ม่วง นะครับผมหากินหลอกลวง ตะเพียนไซครับ
มาอีกแล้วครับ
เขียว เขียวสำแรงดิดแล้วครับ หากินหลอกลวง เอาละ ไปเล่นไปเล่น ปลาน้อย คันม่วงอีกแล้วครับ จะโชว์สเต็ปอีกแล้ว โอ้เหมาครับ เยอะครับผม เอาแล้วรอตั้งนาน เฮ้ยผิดคิวเนี่ยผิดคิวเนี่ย <laughs> ตามไปซิมเบิง ตุ๊บ ตาย <laughs> เอาครับ แดงไม่แห้วครับ แดงไม่แห้ว โดยโอมหากินหลอกลวงอีกแล้ว ครับ ตะเพียนไซส์นี้รอดกระชัง No, sir!
มา มา ตัวใหญ่ครับ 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 ตัวใหญ่ครับ
ไม่รู้ว่ะ ช่อนครับ ช่อน อย่าหลุดนะ
มาครับ มาครับ ไปวะ
ช่อน ช่อน ช่อนหรือดุครับ
ช่อนครับ ดูครับ
โอ้โห หลุดพอดี เกือบไปแล้วครับ
ไซส์นี้ครับ มีแต่หัวครับ
ไอ้เขียวหากินหลอกลวงอีกแล้ว มันจะมีอาการครับ มันจะมีอาการ ไอ้แดงเล็ก อยู่ไหมครับ อยู่ไหม เฮ้ย เห็นมันตีกันหรือ ตะเพียนแน่นอน นั่นแน่ ตะเพียนไซส์อีกแล้ว โอมหากินหลอกลวง อีกหนึ่งแต้ม ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงกว่านะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ 4-5 ชั่วโมง ก็เดี๋ยวส่งงานกันเลยนะครับ เอาขึ้นมาโชว์หน่อยครับ ตรึบตรึบตรึบนะครับ พอได้ตัวครับ มีช่อนกับยี่สก นอกนั้นก็เป็นตะเพียน ไซส์กำลังกิน โอเคครับ ขอบคุณครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับหากินหลอกลวง หลอกลวง